สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็มี ID เกมเศรษฐีมาขายนะคะ สำหรับ ID นี้นะคะก็จะเป็นตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวละครนาเดียนะคะ เลเวลก็อยู่ที่ 137 นะคะลูกอมดาวมีอยู่ 17,000 นะคะ เพชรก็ 600 ทองมีอยู่ 6,400,000 นะคะ ระบบ Android นะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูลูกเต๋ากันก่อนนะ โอเค ลูกเต๋านะ ลูกเต๋าก็จะมีอยู่ 4 ลูกนะคะ ก็จะมีลูกเต๋า ผีเสื้อลายเสือนะคะ เป็นลูกเต๋าล่าสุดเลย ส่วนตัวละครนะคะ ตัวละครหลักๆนะคะ ก็ตามที่บอกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวละครนาเดียนะ แล้วก็จะมีลิลิธนะคะ ไวโมโฮน แล้วก็จะเป็นเดนิส ตามมาด้วยเจ้าชายหลุย แล้วก็ซากุระดิมิเตอร์ก็มีนะคะ ออโรราโจอี้ เดวน่าที่ถูกปลุกก็มีนะ โมโม่ แล้วก็จะเป็นแอมเบอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นจีคอ ส่วนตัวละครที่เหลือนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะ มีบีโธเฟนแล้วก็แม่มดจิ้งจอกด้วยนะคะ จีไม่ใช่ การ์ดตัวละครมันก็จะเยอะอยู่นะ แล้วก็จะมีไมอาด้วยนะ เป็นตัวเก่าเลยสายล้มนะ คลิปนี้ก็ อัดดึกหน่อยนะคะ มันก็จะเบลอๆหน่อยนะ โอเคค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละ อัญมณีนะคะ ก็ตามนี้เลย โอเค เราไปดูจี้เครื่องรางกันนะคะ จี้เครื่องราง S บวกนะคะ S บวก7 เดี๋ยวจะนับให้ดูนะคะว่ามีกี่ชิ้นนะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 มีอยู่78ชิ้นนะคะ ส่วนจี้ที่ยังไม่ได้อัพนะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแสงเอาไว้ไปรีนะคะ เป็นตัดนางฟ้าแล้วก็ น่าจะสร้างหลุมดำ เยอะเลยนะคะ น่า คุ้มค่ะ ID นี้คุ้มจริงๆ จี้หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เครื่องขยายอะไรไม่รู้น่ะนี่แหละ ออปชันก็ป้องกัน 40% นะคะ อุปกรณ์เขียนแบบบรรทันละ ออปชันก็ตัดนางฟ้า 60% หมวกเลื่อนหิมะนะคะ ออปชัน สร้างอะไรวะ สร้างอะไรมาเมืองคูนนะ มีบอลทองด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นจี้ดูดบริจาค jetpack counter นะคะ ออปชันตัดนางฟ้า 70% โดรนก่อสร้าง อุปกรณ์เขียนแบบแลนลอส แล้วก็จะเป็นโดรนบอดี้การ์ด หุ่นยนต์แมวเหมียว ป้ายแดงบ้าคลั่ง นะเดี๋ยวจี้หลักๆอะไรนะ แล้วก็จะเป็นแปลนปราสาท มีไกด์นรกด้วยนะคะ ตำราแยกร่าง จี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีหมียมทูตด้วย โอเคค่ะ จี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว มีเจ็ตแพ็กจี้ดูดบริจาค แล้วก็เครื่องขยาย ป้ายแดงบ้าคลั่ง ส่วนตัวละครก็จะเป็นนาเดียแล้วก็จีคอนะคะ คุ้มๆไปเลย สำหรับ ID นี้นะคะ เราก็ขายกันในราคา 650 บาทนะคะ ราคา 650 บาท สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ